สวัสดีครับ ผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้มี CB 300R ปี 2018 จดทะเบียนปี 20 นะครับ เลขไมล์เพียง 13,000 โลรถมือเดียวแท้ๆนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยนะครับ รายละเอียดเป็นไงลองไปชมกันเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ คันนี้คือ CB 300R ปี 2018 นะครับ แต่ว่าจดทะเบียนปี 20 นะครับ รถออกมาเมื่อตอนปี 20 นะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยๆ รถสวยๆ อีกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งไปเพียง 13,000 กว่าโลนะครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ เช็คจากระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็สภาพรถก็เดิมๆหมดเลยนะครับ ชุดสีนะครับสวยๆเลยนะครับ แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ดูนะครับ สีสวยๆเงาแวบๆเลยนะครับ รถคันนี้ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ นี่นะครับเดิมๆหมดเลยนะครับ อาจจะมีโดนแดดโดนอะไรตามการใช้งานนะครับ พวกปลอกแฮนด์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลูกค้าสามารถเอาไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่กี่บาทนะครับ ที่เหลือก็รถเดิมๆหมดเลยนะครับ ท่อเดิมๆนะครับ มีแต่งท้ายสั้นมานะครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่ครับ ชุดสีนะครับ สวยๆ ตัวเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยรื้อไม่เคยแกะนะครับ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทั่วไปนะครับ เปลี่ยนถ่ายตามระยะนะครับ อันนี้น้ำมันเครื่องก็เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับ เมื่อตอนประมาณไม่ถึง 13,000นะครับไม่ตอนเลขไมล์ไม่ถึง 13,000 โลนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ เรียกว่ารถเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ ทั้งแบตเตอรี่ทั้งน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ดูตัวเครื่องนะครับ อาจจะมีเลอะฝุ่นหน่อยนะครับ โช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ผมลองขี่ test ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับยางหน้าหลังนะครับ ติดรถมานะครับ สภาพตามการใช้งานตามปีนะครับ อาจจะมีสึกบ้างนะครับ นี่ครับจานเบรกนะครับยังเต็มๆนะครับ ไฟหน้านะครับ ใสๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นี่ครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ดูชุดสีฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ชุดสีสวยเลยครับ ไม่มีริ้วรอย ตัวเครื่องนะครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับ ไม่เคยรื้อซ่อมนะครับ ระบบเกียร์ดีเครื่องดีนะครับ ผมลองขี่ test ให้นะครับ ขี่นิ่มๆเลยนะครับ นี่นะครับ ที่เหลือก็เดิมๆหมดเลยเดี๋ยวดูโซ่สเตอร์นะครับ โซ่สเตอร์นะครับ ยังพอเหลือนะครับ ยังใช้ได้อีกหลายพันโลอยู่นะครับ ติดรถมาตามเลขไมล์เลยนะครับ 13,000นะครับผม ตัวโซ่ก็สภาพยังดีเลยนะครับ ลองขี่ test ก็ยังไม่มีข้อตายอะไรนะครับผม ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ยางหลังนะครับ ติดรถมานะครับ สภาพตามปีตามการใช้งานนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทกันดีกว่าครับ นี่นะครับรถสตาร์ททีเดียวติดนะครับ เพราะแบตเตอรี่ใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับระบบไฟติดครบนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟสูงไฟต่ำใช้ได้หมดนะครับ นี่นะครับ ไฟสถานะนะครับ ABS ทำงานปกติทุกอย่างนะครับ นี่ครับไฟสถานะใช้ได้หมดนะครับ เครื่องเดินเบานิ่มๆเลยนะครับ นี่ครับไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกนะครับ ติดครบนะครับ ตัวนี้มาพร้อมมีกุญแจ2ดอกนะครับมีสำรองอีกดอกหนึ่งนะครับ นี่ครับเรียกว่ารถแบบสภาพสวยๆเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวเรามาเร่งเครื่องกันดีกว่าครับ นี่นะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับผมรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ
สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ CB300R ปี 2018 จดทะเบียนปี 20 เลขไมล์เพียง 13,000 โลคันนี้นะครับ สามารถมาดูรถจริงได้นะครับที่ร้าน Fat Bike Shop นะครับอยู่ที่ถนนพระราม 3 ติดกับ BRT วัดดอกไม้นะครับหรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูเองนะครับสามารถ inbox มาขอรูปรายละเอียดขอคลิปวิดีโอเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับเรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัด 1-2 วันถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับรับประกันว่าได้สินค้าตรงปกตามในคลิปแน่นอนนะครับผมใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop นะครับเรามีรถสวยๆอัปเดตในนี้ตลอดเลยนะครับรวมถึงเครดิตการซื้อขายนะครับเราซื้อขายจริงส่งจริงนะครับสามารถเข้าไปชมเครดิตได้เลยนะครับลูกค้าที่มัดจำเข้ามานะครับสามารถรอรับรถสบายใจอยู่บ้านได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสนใจยังไงรีบติดต่อมาได้เลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้ก็สภาพสวยๆอีกแล้วนะครับไม่ควรพลาดนะครับสวัสดีครับ